สวัสดีครับ มาอัปเดตข้อมูลให้กับเพื่อนๆนะครับผมข่าวนี้มาจากสยามบล็อกเชนนะครับ ขออนุญาตนำมาบอกกล่าวกับเพื่อนๆใน YouTube นะครับผมขอบคุณนะครับ สายขุดมีเฮ Intel เตรียมเปิดตัวชิปเร่งการขุดคริปโตในช่วงปลายปีนี้นะครับ นั่นหมายความว่าอย่างไรนะครับ ข่าวนี้มีว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับผมรองประธานอาวุโสฝ่ายระบบประมวลผลความเร็ว และกลุ่มกราฟิก ของ Intel ได้แสดงเจตนารมณ์ที่จะต้องการมีส่วนร่วมในการเข้ามาพัฒนาโครงการบล็อกเชนโดยเริ่มต้นไปด้วย การเปิดตัวเครื่องเร่งการขุดคริปโตที่ประหยัดพลังงาน ซึ่งจะเปิดตัวในปีนี้นะครับ ก็แสดงว่าถ้าผมเป็นนักลงทุนเนี่ย อันดับแรกผมจะเริ่มที่จะ มีข่าวแบบนี้นะครับทำให้ราคาหุ้นของ Intel น่ามีโอกาสขึ้นได้นะครับ อนาคตถ้าเกิดว่าเขาผลิต ผลิตเครื่องขุดโดยตรงเป็นบริษัทของเขาเอง ผมคิดว่าน่าจะเติบโตได้แหละนะครับ เพราะว่าตอนนี้ส่วนมากแล้วจะสั่งไม่ว่าจะเป็นของเครื่อง แอล สาม อะไรต่างๆนะครับ คนไหนที่เคยขุด Bitcoin จะทราบนะครับผมนะ เพราะว่า เครื่องขุดเนี่ยค่อนข้างราคาแพง มือสองก็ยังแพงอยู่นะครับ แล้วก็ขุดได้แบบ ไม่เยอะนะครับผม แล้วก็ราคาก็ตกต่ำด้วยนะครับ ถ้าเกิดมาปรับปรุงตรงนี้ได้นะครับ คิดว่ามีโอกาสมากๆเลยนะครับผมนี่คือเสริมเนื้อหาความรู้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับผม ก่อนหน้านี้นะครับได้ประกาศจะเปิดตัวเครื่องขุด เอ ซิก รุ่นใหม่นะครับ ประชุมใน International ประชุมนะครับผมนะครับก็ซึ่งจะมีการ ซึ่งจะมีในการประชุมนะครับผมระดับนานาชาติ ซึ่งจะมีขึ้นครั้งต่อไปในปลายเดือนนี้นะครับ นอกจากนี้แล้วบริษัท Intel นะครับยังจะจัดประชุมนะครับนานาชาตินี้นะครับ ซึ่ง เกิดขึ้นในแผนกประมวลผลของ โคดูริไหมครับโคดูริไหมครับถ้าอ่านผิดต้องต้องขอโทษด้วยนะครับผมซึ่งจะได้รับผิดชอบใน ส่วนของการสร้างแพลตฟอร์ม ซิลิคอนปรับปรุงแต่งด้วยตนเอง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการขุดนะครับ และออกแบบซับ ออกแบบซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะครับผมนะครับ มากกว่านี้นะครับ Intel เชื่อว่าวัฒนกรรม วงจรของบริษัทจะส่งตัวเร่งที่ดีมากกว่า หนึ่งพัน เท่าต่อวัตต์ ซึ่งก็คือพลังงานที่ใช้ต่อหน่วยเวลาซึ่งจะเร็วกว่า ซี พี ยู ตัวหลักที่ใช้ในการขุดคริปโต ด้วยนะครับอัลกอริทึมนะครับผม S เอส เอ สองห้าหก ในการพัฒนา Intel กล่าวว่ากล่าวว่านะครับผมก็เรื่องรายละเอียดต่างๆนะครับจะเราไม่ต้องไปสนใจแล้วมันมากมาย คือสนใจนี่แหละครับ แต่ไม่ต้องไปจำเป็นต้องลึกซึ้งมันนะครับ มันเป็นปัญหาของเขาหน้าที่ของเขาที่เขาจะคิดค้นและเขาทำระบบขึ้นมานะครับ หน้าที่ของเราถ้าเราสนใจเราก็ซื้อแล้วก็ไปลงทุนในการขุดก็แบบนั้นก็ได้นะครับ คนไหนที่เคยขุดอยู่จะเข้าใจนะครับ ผมก็เคยผ่านตรงนั้นมาด้วยแล้วนะครับผมนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะถนัดแบบไหนนะครับ เงิน สามสี่ หมื่นจะไปลงทุนซื้อคริปโต หรือซื้อหุ้น หรือซื้อลงทุนทำอะไรก็แล้วแต่เปิดร้านกาแฟหรือ หรือเอาไปซื้อเครื่องขุดนะทุกอย่างต้องมีต้นทุนต้องใช้เวลานะครับต้องมีคำว่าดอย ถ้าเกิดคุณซื้อคริปโตวันแรกด้วยเงิน สามหมื่น บาทนะครับแล้วเงินมันลงเหลือ สองหมื่นห้าพัน บาท แสดงว่า ห้าพัน บาทที่คุณขาย ถ้าเกิดร้อนเงินไปยืมร้อยละยี่มาคุณต้องขายทิ้งนะครับแล้วก็ได้แค่ สองหมื่นห้าพัน แต่ถ้าเกิดคุณซื้อร้านกาแฟ ถ้าเกิดสายป่านคุณสั้นนับทำได้ สาม เดือน สี่ เดือน คุณก็ต้องยกเลิกไป และสุดท้ายคุณต้องมาขายเครื่องทำกาแฟนะครับเปิดร้านกาแฟคุณต้องมีแก้วนะครับมีโต๊ะมีอะไรหลากหลายนะครับแล้วก็ต้องเช่าพื้นที่สุดท้ายแล้วคุณต้องดอยตั้งแต่ครึ่งปีแรกกว่าจะขายได้ผ่านมา แต่นี่คุณซื้อคริปโตดอยอยู่ สอง เดือน หรือว่า หนึ่ง เดือนเนี่ยผมคิดว่าเอาสิ่งนี้ไปหลักปรับคิดก็ได้ คุณซื้อคริปโตระดับโลกเป็นเจ้าของคริปโตนะครับเป็นเจ้าของร้านกาแฟแค่ร้านเล็กๆอยู่ในมุมซอยเล็กๆ แต่คุณซื้อคริปโตเคอเรนซีบางตัวเนี่ยบิตคอยน์คุณซื้อของระดับโลกด้วยเงิน สิบ บาทนะครับหรือเงิน สองร้อย บาท ดังนั้นแล้วมันไม่ใช่ง่ายนะครับผมนะครับถ้าเกิดคุณไปซื้อ เยอะๆเราก็ไม่มีเงินไปซื้อใช่ไหมครับนี่คือหลักคิดนะครับให้กับเพื่อนๆก็คือสรุปคลิปนี้ได้อะไรบ้างสำหรับผมคิดว่าได้รู้ว่าเขากำลังมี คิดค้นอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าไม่ใช่นักขุดปัจจุบันคิดอยู่ตลอดเวลาวันนี้จะขุดได้เท่าไหร่เท่าไหร่แต่นักวิเคราะห์นักพัฒนาก็จะคิดว่าทำยังไง ใช้ขุดเวลาเท่านี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จากเมื่อก่อนได้เท่านี้อ่าสมมติว่า Dogecoin ได้อยู่วันหนึ่งอ่าเครื่องขุด แอล สาม ได้สอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ Doge อ่าทำยังไงต่อไปให้ได้เป็น ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด โดยที่มันไม่กำลังการขุดยังเท่าเดิมนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากไว้ให้คิดนะครับ การขุดเหรียญต่างๆ สมมติว่าได้ Dogecoin เนี่ยวันหนึ่งสิบ Doge อ่าสิบ Doge ในราคาเท่านี้ สิบ บาทอ่าเท่ากับ กี่บาทนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าราคา Dogecoin พรุ่งนี้ขึ้นไป ยี่สิบ บาท ขุดได้ได้สิบ Doge อ่าราคาก็จะเป็นโตเป็นขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่ขายก็ไม่ขาดทุนแล้วก็มันไม่มีขาดทุนแต่เพียงแค่ว่าถ้าเราซื้อไว้ถือไว้ขุดไว้ขุดไว้แล้วก็ถ้าเกิดไม่เดือดร้อนเงินมากๆเราก็ไปขายทีเดียวในยามที่กราฟมันขึ้นก็ได้เหมือนกันนะครับ เอามาฝากสั้นๆครับผม สวัสดีครับ